สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับเริ่มด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรศิวพร มิยาอุจิ กัลยาณมิตรมณีรัตน์ มากิโน่นำกล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลาสวรรค์ จากนั้นนะครับก็จะมีกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์นะครับกัลยาณมิตรกิติยาศรีใสนะครับนำกล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลาสวรรค์ ส่วนกัลยาณมิตรสองท่านนะครับทั้งกัลยาณมิตรศิวพรและกัลยาณมิตรมณีรัตน์ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งประกอบพิธีอัญเชิญทิพยมาลาบุปผาสวรรค์และทิพยสุทธาโภชน์ ภาคบ่ายครับคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระในเวลาธรรมกายพร้อมกับคณะกัลยาณมิตรทั่วโลก โดยได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ จากนั้นประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายไอจิครับ โดยมีกัลยาณมิตรศิวพร มิยาอุจิ และกัลยาณมิตรดวงสุดา มีอานุภาพมาศเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์และกัลยาณมิตรมณีรัตน์มากิโนเป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายกองบุญญารักษาโรค ส่วนกัลยาณมิตรมูลเซะซาบุโระและกัลยาณมิตรดวงพร ชิมิสึนะครับเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญวิสาขประทีป ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญครับทุกท่านก็ต่างมีความปลื้มปีติใจที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายไอจิทุกท่านครับ